ฉันไม่เคยเลือน
อย่าร้องครับอย่าร้องครับโตต้องอดทนครับ
วันที่เรายิ้มวันที่ทะเลาะ
วันและคืน งดงามไม่เคยเปลี่ยนใจ ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแตกต่างกัน แค่เพียง
ในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่
ใครจะอยู่สภาพไม่ใครอยู่ข้าง
ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง
ๆมาด้วยกันมีแต่ผมนี่แหละอยู่ข้างๆพวกคุณ
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
เพราะเธอโอ้